สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์เราอยู่กันที่เมืองพัทยาเหมือนเดิมนะคะ มาแล้วค่ะดูดวงตามลิขิตนะคะ ดูดวงตาม จิตวิญญาณจิตสัมผัสนะคะ intuition นะคะของนักพยากรณ์และก็ของอลูกดวงที่เข้ามามีเคมีตรงกันกับมาดามแองเจิลเวลานี้อยู่ที่เมืองพัทยาพร้อมแล้วนะคะ เป็นดวงการงานการเงินสุขภาพโชคลาภนะคะดวงความรักเราแยกไว้ต่างหากแล้วเดี๋ยวจะทำต่อให้เป็นปกติแบบนี้ทุกวันนะคะ มาค่ะพร้อมแล้วนะคะไพ่ออกมาแบบไหนมาดามอ่านตามนั้นเลยนะคะ Any Energy นี้ Energy นี้เริ่มสำเนียงเพี้ยน <laughs> เป็นพลังงานของคุณหรือไม่อย่างไร ถ้าใช่กดติดตาม กดหัวใจ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทานนะคะให้เป็นกำลังใจกับมาดามเจนผู้อ่านด้วยนะคะ เพราะว่ามาดามออกมาให้ฟรีนะคะ ตั้งใจทำแบบนี้เพื่ออาเรามีความรู้ความสามารถอะไรเราก็แบ่งปันกันไปนะคะ ส่วนจะแม่นยำแค่ไหนมันอยู่ที่ความเชื่อนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะอ่าไม่ต้องช้าแล้ว รีบเร่งเลยนะคะ เวลามีค่าเป็นเงินเป็นทองค่ะท่านเจ้าชะตาที่เข้ามาฟังเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นทางเพศทางเลือกอะไรก็ได้ เอาไปปรับใช้ในชีวิตของคุณเลยนะคะ ใบที่หนึ่งมาแล้วนะคะ กลับหัวมาเลยนะคะ Five of Cups ห้าถ้วยค่ะ กดใครอยู่หรือว่า ถูกเทถูกอะไรมาไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันขออนุญาตไม่อ่านไพ่กลับหัวนะคะ อ่ามาดามจะอ่านไพ่ช่วงหัวตั้งไปก่อนเพราะว่า เราจะได้เข้าใจคำทำนายกันแบบง่ายๆห้าถ้วยนะคะเป็นพลังงานของคนที่เศร้าและหงอยเหงาคุณคิดแต่เรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆนะคะล้มไปแล้วสามถ้วยแต่ยังมีสองถ้วยทำไมไม่เอามามาตั้งต้นใหม่คุณคะคนเรานะ ลุกขึ้นได้ทุกเมื่อทุกเวลานะคะทุกวินาทีเลยนะคะอ่ะอันนี้มันไม่ใช่อันนี้มันไม่ถูก ปลดทิ้งเลยนะคะอ่ะดูสิคะห้าถ้วยมาบอกอะไรคะเป็นเรื่องของเจ้าชะตาโอ้โหวันนี้พลังงานแรงเหลือเกินนะคะนะคะพลังงานแรงแบบนี้นะคะออกมาเป็น ว่าจะไม่อ่านไพ่หัวกลับแต่ก็ต้องอ่านนิดนึงเพราะว่า The Hangman ออกมาแบบนี้นะคะที่จริงมันจะต้องเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เขาออกมายืนตระหง่านแบบนั้นก็แปลว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคุณแก้ได้ค่ะคุณคะผ่านมาเดี๋ยวก็ผ่านไปห้าวันเองสิบวันเองนะคะหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้นะคะใครมี energy นี้นะคะหยุดนะคะแล้วฟังคลิปนี้ให้ดีนะคะมันต้องมีทางออกค่ะคุณมีปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะคะเรื่องงานนั่นเองนะคะเรื่องงานที่เริ่มต้นไปแล้วนะคะนะเหมือนเป็นซีรีส์เลยเรื่องของ คำทำนายของมาดามแองเจิลเนี่ยนะคะพอออกมาเปิดให้แบบนี้ทุกวันนะคะคุณมีปัญหาเรื่องงานค่ะงานและที่ที่เริ่มต้นทำเนี่ยมันไปได้ไม่สวยไหนมีทางแก้อะไรนะคะมีคำแนะนำอะไรไพ่จะบอกอะไรคุณต่อคะนี่ใครคะ The Hierophant ค่ะคุณเป็นคนฉลาดนะคะคุณมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาถ้าดูในกันในทางของดีวายของมองไม่เห็นนะคะไหว้พระไหว้เจ้าสวดมนต์บ้างก็ได้นั่งสมาธิช่วยได้นะคะสงบสติอารมณ์ถ้าเกิดอาการแบบว่าห้อยหัวแบบนี้คิดเครียดไปไม่ถูกเลยนะคะไปไม่เป็นเลยมาดามเพราะเรื่องงานนั่นเองนะคะมันไม่มันไม่ตอบโจทย์อาจจะมีการขาดทุนลงทุนที่ลงทุนไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้มาอย่าพึ่งไปคิดเอากำไรคุณคะเอาทุนที่เราลงไปก่อนเนี่ยแล้วดูนะคะหาทางออกมันมีจุดรั่วตรงไหนอะไรอย่างไรไม่ว่าจะงานอะไรออฟไลน์ออนไลน์คุณต้องสำรวจดูตัวคุณเองและก็ผู้ร่วมงานของคุณถ้าหากทำงานคนเดียวยิ่งง่ายอย่างเลยนะคะนะคะทบทวนทุกวันนะคะก่อนเข้านอนนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญมาก The Hierophant ออกมาบอกอย่างนี้นะคะว่าคุณอ่อนการสวดมนต์เจริญภาวนาไหมหากเป็นคนพุทธถ้าไม่ใช่ก็ทำตามศาสนาของคุณของคุณเลยนะคะของคุณฮ่าอีกข้อหนึ่งนะคะ คนที่ คิดว่างานมันมันมันไม่สำเร็จเนี่ยมันต้องใช้เงินลงทุนอีกแล้วคุณลองถามผู้ใหญ่ฝ่ายชายดูนะคะคุณพ่อคุณตาอะไรเนี่ยคุณพี่คุณเพื่อนคุณสามีอาจช่วยได้นะคะเป็น The Hierophant แบบนี้คุณขาแล้วก็นะคะสู้ต่อค่ะเขาบอกว่าให้ลงมือทำนะคะเพจถือไม้เท้าคุณลงมือทำแล้วเรียบร้อยนะคะในเมื่อได้คำตอบแล้วมีตัวช่วยแล้วหาตัวช่วยแล้วนะคะถ้าไม่มีใครก็อยู่กับตัวเองสวดมนต์ทำสมาธิไปแล้วก็ถามตัวเองทบทวนบทบทบทเรียนของเราให้ดีทุกวันนะคะก็คือการทำงานนั่นเองแล้วก็เพจถือดาบแบบนี้นะคะคุณค่อนข้างจะใจร้อนนิดนึงนะคะงานมันเพิ่งเริ่มมันมันนะคะมันยังไม่จบคุณขาไม่มีใครสร้างกำแพงเมืองจีนจบได้ภายในวันเดียวนะคะเพราะฉะนั้นไปต่อค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไพ่จะออกมาบอกอะไรต่อนี่คลิปของมาดามคำทำนายของดามของมาดามเหมือนซีรีส์เลยคุณคะอย่าวิตกจริตนะคะอย่าวิตกจริตไปต่อค่ะสิ่งดีๆกำลังจะมาถ้าคุณสู้นะคะอย่ายอมแพ้ค่ะล้มเลิกแต่อย่าล้มเหลวโอเคไหม สวัสดีค่ะมาดามแองเจิลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์พบกันเช่นเคยนะคะที่เมืองพัทยาค่ะ อ่าถึงคิวของดวงความรักแล้วนะคะวันนี้นะคะบอกแล้วว่ามาดามเริ่มทำความรักของคนคู่คนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนะคะคนที่แต่งงานแล้วนะคะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานวันนี้ก็จะไปต่อกับความรักของคนคู่คนที่ไม่โสดแล้วนั่นเองนะคะไหนท่านเจ้าชะตาที่ผ่านเข้ามานะคะสามารถกดไลค์ กด เป็นกำลังใจเขียนคอมเมนต์ดีๆคอมเมนต์ที่น่ารักให้เป็นกำลังใจกับผู้อ่านถือว่าเป็นค่าครูไปเลยในตัวแล้วกันนะคะถ้าหากฟังแล้วใช่นะคะก็ เอาคำแนะนำนี้นะคะไปเป็น guideline ในชีวิตเท่านั้นนะคะอย่าเอาไปตัดสินปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นดวงโดยรวมอย่างที่มาดามได้เรียนไว้ทราบทุกครั้งทุกครั้งที่มาไลฟ์บอกมา มาบอกแบบนี้นะคะว่ามันเป็นดวงโดยรวมแต่ไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่เนี่ยมันจะแม่นมีความแม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงเกือบร้อยเลยนะคะเป็นไปได้อยู่ที่ว่า การอธิษฐานจิตของนักพยากรณ์เองผู้อ่านหรือว่า ลูกดวงที่เชื่อมั่นในคำพยากรณ์ของนักพยากรณ์คนนั้นๆอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพร้อมแล้วนะคะความรักเป็นยังไงเอ่ยวันนี้เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ค่อนข้างจะ ดุดันนิดนึงนะคะวันนี้ขอให้มี energy ของอความรักคู่รักที่หวานแหววครอบครัวที่มีความสุขนะคะอ้าว ใบที่หนึ่งเจ้าชะตามาแล้วนะคะบอกแล้วนะคะว่าอบอุ่นมากๆแปดเหรียญเจ้าชะตาได้แปดเหรียญนะคะความรักของเรามั่นคงค่ะนะคะมีอะไรเราแบ่งปันเราพูดคุยกันอ้าวอันนี้เป็น energy ที่ใช่มากๆเลยนะคะคนคู่ขาแต่งงานแล้วใช้ชีวิตด้วยกันแล้วนะคะรักเราไม่เคยเก่าเลยเห็นไหมคะหนึ่งถ้วยออกมา confirm ว่า คนของเราเนี่ยนะคะคุณผู้คุณผู้หญิงคุณผู้ชายนะคะปรับใช้กันเอาเองนะคะเขามีอะไรเขาจะบอกคุณทุกเรื่องเลยนะคะ แต่งงานแล้วนะคะมันไม่เก่าค่ะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเพราะอะไรเราเข้าใจกันนั่นเองเออไหนดูซิมี energy อะไรอีกว้าวเห็นไหมเนี่ยพลังงานของครอบครัวมาเต็มที่เลยสี่ไม้เท้าแบบนี้นะคะใครกำลังคนบางคู่บางคนกำลังจะมีข่าวดีค่ะเพิ่งอาจจะเป็นคู่รักที่เพิ่งแต่งงานไปหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วเดี๋ยวไพ่ใบต่อไปจะบอกนะคะว่าสี่ไม้เท้าออกมา confirm อะไรคะมีไพ่เหรียญไพ่ถ้วยไพ่ ไม้เท้านะคะสามธาตุแล้วนะคะยังเหลือธาตุลมที่ยังไม่ออกนะคะอ่ะเดี๋ยวดูซิว่าเป็นยังไงอ่ะบอกแล้วนะคะอ้าวโอ้โหวันนี้ energy ดีนะคะอธิษฐานจิตนะคะแรงอธิษฐานของนักพยากรณ์ของมาดามนะคะมันเป็นไปตามตามตามสั่งได้จริงๆที่ Empress ออกมาค่ะบอกแล้วนะคะใครที่มี energy นี้คู่รักที่เพิ่งเริ่มแต่งงานหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นบุตรคนที่สองแต่ดูแล้วเหมือนจะเป็นบุตรคนที่หนึ่งนะคะคุณคะคุณได้ The Empress ค่ะคนบางคู่บางคนนะคะที่เพิ่งแต่งงานหรือว่าอาจจะมีบุตรคนที่สองคุณจำกำลังจะมีข่าวดีนะคะอืมมี energy ดีๆนะของตัวน้อยๆกำลังจะมาเกิดเออเนี่ยเห็นไหมเนี่ยใครที่กำลังคิดว่าตัวเองนะคะ ต้องไปตรวจแล้วนะคะลองดูสิคะว่าคำพยากรณ์ของมาดามแองเจิลแม่นยำไหมคะดูสิ ไพ่ของถ้วยไพ่ของ The Empress ออกมา confirm แบบนี้นะคะคุณขา ดีมากๆเลยนี่เป็นเรื่อง energy ของความรักมันต่างกับเมื่อวานเลยนะอ่าไหนดูสิใบที่ห้า โอ้สุดยอดอ่ะเฉลิมฉลองเฉลิมฉลองได้เลยนะคะไม่ต้องดูเยอะเลยนะคะความรักของคนคู่นะคะคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วสิบถ้วยออกมา confirm ค่ะสิบถ้วยสี่ไม้เท้าแบบนี้นะคะไม่มีไพ่ของพลังงานดาบเลยคุณเป็นคู่รักที่หวานแหววมากๆค่ะถึงแม้จะอยู่ด้วยกันนานนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะคะหรือคนที่จะเพิ่งแต่งนะคะบอกแล้วนะคะ จะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นในบ้านคุณนะคะคนที่แต่งงานแล้วอาจจะมีคนที่สองคนที่เพิ่งแต่งหนึ่งถ้วย confirm แล้วว่ามาแน่ๆนะคะอบอกนิดนึงนะคะไพ่ฟ้องมาด้วยนะคะ แม่สาวน้อยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ติดตามคลิปของมาดามต่อไปนะคะ ว่าจริงอย่างที่บอกไหมนะคะ ใครที่ โฟกัส ครอบครัวครอบครัวสมหวัง สมความปรารถนาคุณเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆเลยนะคะ ท่านสุภาพสตรีนะคะ แล้วเด็กที่จะมาเกิดนะคะ บอกเลยนะคะ ปกติเราจะไม่ดูเรื่องนี้กันแต่ไพ่เขาออกมาแบบนี้นะคะว่า น่าจะเป็นสาวน้อยนะคะเพราะเป็นไพ่ถ้วยแบบนี้นะคะมาแดมมาดามมาแดม <laughs> แสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับพลังงาน energy ที่ดีในวันนี้ ไปต่อนะคะ คู่รักที่หวานแหววคู่รักที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแล้วนะคะ มีความสุขทุกวินาทีค่ะพบกันใหม่พรุ่งนี้เจอกันค่ะมาดามแองเจิลนะคะ สวัสดีค่ะ